กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Spore กันนะ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ชอบเลยส่วนตัว ก็เลยหยิบมา cast ซะเลย ก็ผมดูมาแล้วว่ามันมีดาวที่มันคล้ายโลกอ่ะ มันมีอยู่สองดวง เอาไหนดี อันนี้ก็ได้ จิ้มแบบจิ้มเลือกเลยโอเค อันนี้มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเล่นเป็นแบบสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อ แน่นอนนะ กินเนื้อสิฮะ <laughs> อันนี้ระดับความท้าทายเอาปกติแล้วกันนะ โอเค ต่อไป อ๋อ มีตั้งชื่อดาวเคราะห์ โอเค เอาชื่อ อะไรฮะ ชื่อว่าโลกเลยไหม ง่ายดี โอเค เอาชื่อว่าโลกเลยแล้วกันนะ เอาให้มันสมจริงกับที่เราอยู่ โห ผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่สมัยแบบ สมัยเด็กน้อยอ่ะ <laughs> คือชอบมากเลย อะไรเนี่ย ตูม เอายังไม่ตูม อ๋อ ไประเบิดตรงนู้น เกิดเป็นโกโก้ครันช์หรือเปล่า ถ้าสำหรับคนที่เคยเล่นแล้ว ก็คงผมว่าน่าจะชอบนะ คือเกมนี้มันเป็นเกมเก่าแล้ว แต่ว่าสนุกนะ สนุก แนะนำเลยถ้าใครอยากเล่นนะ เป็นช่วงเริ่มต้นนะ เป็นการกำหนดอนาคตของคุณ กิน cell โอเค เราเล่นเป็นกินเนื้อนะ เราเล่นเป็นสัตว์กินเนื้อ เราก็ต้องกินเนื้อ อ๋อ โอเค แสดงแถบความก้าวหน้า โอเคครับ เนี่ย เอ้ย เรายังออกแบบหน้าตาไม่ได้เหรอวะ เนี่ย เราก็ต้องมากินเนื้อเนี่ย ไอ้ส่วนสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นพืชนะ ถ้าเราเลือกสัตว์กินพืชเนี่ย เราก็ต้องกินไอ้สีเขียวเนี่ย โอเค ตอนนี้เรายังเด็กน้อยอยู่ฮะ ยังเป็นแบบจุลินทรีย์เล็กๆเลย เราก็ต้องมากินด้วยฮะ กินไปก่อน ไอ้แถบสีเขียวอะด้านล่างตรงนี้มันจะขึ้น เมื่อเรากิน ก็จะโตขึ้นนะ แล้วมันก็จะมีเป็นแบ่งเป็นเนี่ย เราก็จะเริ่มกินไอ้พวกนี้ได้ละ จากตอนแรกตัวเท่ากันเลย ตอนนี้เราโตขึ้นแล้วกิน ว้าว อุ้ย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  โอ้โห อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้ย อะไรวะ นั่นคืออะไร แสงไฟโอ้โหตัวมันใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยโหอันนี้เป็นเหมือนเก็บแล้วอู้ยา เฮ้ยเรากดเราวิ่งไงวะผมจำได้ว่ามันเหมือนมันมีแบบ พุ่งได้นะพุ่งแบบ อ๋อมีเรียกหาคู่ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คู่เราอยู่นี่ ผมจำได้ว่าเรียกหาคู่เนี่ยมันเพื่อเป็นการเหมือนว่าอัปเกรดนะฮะเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเราได้ไอ้นี่มาแล้วไอ้หนามเมื่อกี้เนี่ยฮะเราสามารถมา เหมือน อัปเกรดตัวเองได้ฮะเรียกว่าอัปเกรดถูกป่าวะเนี่ย โอเค เนี่ย อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ โอเคผมเอาสี แดงแล้วกันนะสีแดงวะนี่สีแดงอันนี้ก็จะเป็นลวดลายบนตัวเรานะ มีให้เลือกตามแบบตามใจชอบเลยฮะประมาณ ขอเวลา10 ปีอะ <laughs> ในการเลือกลาย <laughs> โอเคอันนี้ก็ได้ฮะ ไอ้ต้องอ๋อมีตั้งชื่อด้วยโอเค นี่เลยละกัน ชื่อผมเลยเนี่ย โอเคอ้าวเดี๋ยว ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอัปเกรดหนามเลย เดี๋ยวฮะ ขอเรียกหาคู่ก่อนแป๊บนึง จะไปอัปเกรด เพราะผมได้เพิ่งได้หนามมาตะกี้เนี้ยจะขอใส่เป็นอาวุธหน่อยเพราะตอนนี้ไม่มีอาวุธติดตัวเลย ตัวอื่นเขามีหนามกันหมดแล้ว โอเคฮะ นี่อันนี้ที่เราเพิ่งได้มา เราสามารถเนี่ย ตกแต่งได้เลยเราอยากใส่แบบไหน โอเคเรามีหนามไว้ป้องกันตัวเองหน่อยฮะ ประมาณนี้ก็ได้นะ เผื่อว่าแบบมันเข้ามาด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้จิ้มมันได้โอเคฮะ ถือกำเนิด กินเนื้อกินเนื้อไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะไอ้พวกตัวใหญ่อย่าให้โตก่อย รอก่อย ตอนนี้ก็ค่อยๆกินเนื้อไปเรื่อยฮะแล้วเดี๋ยวความก้าวหน้าของตัวเราอะไอ้หลอดข้างล่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น จริงๆตอนนี้เราสามารถที่จะสู้กับตัวที่ ใหญ่พอๆกับเราได้นะแต่ว่า มันจะไม่อยากเสี่ยงอะ ผมจะบอกว่าคือถ้าเราจะกินพืชได้เนี่ยสมมุติผมเลือกกินเป็นสัตว์กินเนื้อไปแล้วถ้าเราอยากกินพืชเนี่ย มันจะมีให้เปลี่ยนปากได้อะถ้าจำไม่ผิดมันจะมีให้เหมือนสามารถที่แบบ กินได้ทั้งพืชแล้วก็ทั้งเนื้อเลยอะอันนี้จะดีมาก มานี่มาไม้กินหน่อย เอ้ยจะหนีไปโอ้โหมันว่ายเร็วอ่ะมันว่ายเร็วกว่าเราอีกโอ้โหนี่อะไรเนี่ย จะใหญ่ไปไหน เดี๋ยวนะใจเย็นเฮ้ยหรือว่ามุมมองภาพวะ ทำให้เราเห็นมันภาพมันขยายอะฮะโอ้ยตัวนี้มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอันตรายปะวะขอจิ้มหน่อยนะขอลองจิ้มหน่อยมันจะ มานี่มานี่อันนี้จิ้มจิ้มจิ้ม คือเราจิ้มมันตายแล้วเราก็จะได้เนื้อจิ้มจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย จิ้มนี่เนี่ย มาแล้ววิถีนักล่าโอ้โหยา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 ว่ายว่าย ยายายามันว่ายช้ามากเลยอะโอ้ อะไรเนี่ย มันว่ายช้ามากเลยอะเดี๋ยวเราสามารถบังคับด้วย WSD ได้ไหม อ๋อได้มั้งอะได้แต่ก็ช้าอยู่ดีวะ อ๋อมันได้อยู่อะบังคับได้อยู่แต่ว่า มันก็ยังช้าอยู่ดีวะ กินหน่อย เดี๋ยวเราหาไอ้นี่ได้ฮะไอ อุปกรณ์ในการ เคลื่อนที่เร็วได้ฮะ กินโอเคตัวเริ่มโตแล้วโอ้โหนี่ตัวใหญ่เกินไม่ไหววะไม่ไหว เดี๋ยวใจเย็นนะอย่าพึ่งนะเรายังเด็กน้อยอยู่ เห็นใจเด็กน้อยบ้าง มันสปีดช้ามากเลยมันไล่ไม่ทันเขาเนี่ย อะไรมีอัปเกรดอะไรอีกไหมเนี่ยมันให้เราเรียกหาคู่อีกแล้วอะโอเคเรียกก็ได้ โอ้มาเลยเรียกหาคู่ โอ้มีเต้นรำโชว์ด้วย <laughs> เนี่ยผมชอบเกมนี้มันน่ารักดีฮะ โอเคตกแต่งอะไรดีอีก นี่ไงพวกกินพืช เนี่ยกินพืชจะใช้ปากอันนี้แทนฮะ ผมตอนนี้อยากได้นี่ไงความว่องไว คืออยากเพิ่มมากเพราะว่า มันว่ายช้ามากเลยฮะ เอาใส่ไว้ข้างหลังตรงนี้แล้วกันโอเคเคลื่อนไวขึ้นแล้ว น่าจะช่วยได้เยอะขึ้นหน่อย น่าจะว่ายเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นอยู่ จิ้มหน่อยจิ้มอ้าวทำไมเรากระเด็นวะแต่เลือดเราไม่ลดนะ จิ้มหน่อย โอ้โหเราอ๋อใช้ปากได้เลยเหรออ๋อใช้ปากจิ้มได้เลยฮะแจ่มแจ่มอย่างนี้แจ่มอยู่แจ่มอยู่ โอเคมาตัวไหนมา โอ้ยไอตัวนี้ก็ว่ายเร็วอะมันมีปีกมันมีปีกจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย ขอจิ้มโอ้โหอะไรเนี่ยเก็บ อ๋อเพิ่มความว่องไวน่าจะคล้ายๆหนวดที่เราเพิ่งติดนะฮะแต่ว่ามีเพิ่มหมุนตัวเร็วเหรอกลับตัวเร็วอะไรอย่างนี้ป่ะโอ้โหโอ้โหไม่ไหวยาโอ้โห ตัวใหญ่มาก เอ้ยเนื้อหายไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้โหกำลังคลั่งกำลังคลั่งกำลังคลั่งเลย กินหน่อยกินหน่อย อย่านะอย่านะไปไกลๆหน่อยฮะ <laughs> มีตัวคลั่งอยู่โอเค ขอจิ้มหน่อย จิ้มจิ้มไปครึ่งหลอด โหตัวนี้ใหญ่ว่ะจิ้มได้ไหมโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวอุ้ยอุ้ยโห โดน โหโดนดูดเลือดเลยอ่ะ วิธีเติมเลือดนี่น่าจะต้องกินเนื้อหรือเปล่า โอ้โหเนื้อมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย โหเอ้ยนี่มันสปีชีส์เดียวกับเราเปล่าวะเนี่ยไม่น่าใช่นะ โอ้โหเนื้อมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย เวรละยิ่งโตยิ่งใช้ชีวิตอยู่ยากอะ จิ้มโอ้โหกูก็โดนด้วยอ้าว เวรตายโดนพิษนะ โอ้โห ใช้ชีวิต นี่แค่เพิ่ง เริ่มต้นเองอะเนี่ยโหชีวิตนี่มัน อะไรจะ ยากลำบากแสนเข็ญขนาดนี้อะ โอเคล่า ล่าล่า ใช้ปาก โอ้โหมันว่ายกันไวมากเลยว่ะ คลิกรัวๆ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 มันไม่ทันว่ะ มันไม่เคยทัน เลย เอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยพิษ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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพิษ อุ้ยอุ้ยออกมาออกมาออกมาโอ้ย โอเคอะค่อยๆอะค่อยๆเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ เอาดีเอาดี โอ้โหหนีเลยโดนจิ้มทีเดียวหนีเลยเหรอ <laughs> ดูมันร้อง ดูมันร้องเสียงน่ารักมาก ไงล่ะ ดีนะใส่ด้านข้างไว้ด้วยป้องกันทางด้านหน้าด้านข้างอ่ะ กินโอ้ยยังไม่โอ้ยตัวนี้ตัวพิษไม่ไหวไม่ไหว ตัวนี้ตัวพิษนะอย่าไปอยู่ใกล้อ่ะ ต้องคือมันจะปล่อยพิษจากด้านหลังอ่ะเอาดิจิ้มจิ้มจากด้านข้าง นะวิถีนักล่าเราจะต้องมี step movement นะ เหมือนสิงโตอะเหมือนสิงเสือสิงโตอย่างเงี้ยจะต้องมี ความว่องไว จิ้มจิ้มโอ้โหพิษอยู่รอบตัวเลย โอ้โหตกลงกูจะเอาตัวไหนกันแน่เนี่ยยังไม่ได้ทีเลย โอ้มันว่ายหนีกันไปหมดแล้วตัวนี้ใช่ไหมที่โอ้โหไอ้นี่มาไอ้นี่มาไอ้นี่มา ปากกระทบกันจิ้ม โอ้โห ไอตัวนั้นมันสามารถพุ่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอเคกินเนื้อก่อนอย่ามีใครมาแย่งนะขอเติมเลือดหน่อยโอเคโตขึ้นแล้วฮะ เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งโหตัวนี้หนามเยอะมากฮะ ไว้ก่อนไว้ก่อน โอเคเราต้องรวบรวมปลดล็อกชิ้นส่วน cell น่าจะไออันนั้นแหละที่ผมได้ พวกหนามอะไรพวกเนี้ยฮะ โอเคฮะโหเนื้อโอ้โหโดนก่อนแล้วไม่ไหวไม่ไหวสู้กับตัวหนามนี่น่าจะไม่ไหวฮะ มัน มันมีหนามเยอะเกินน่าจะสู้ไหวนี่ไอตัวนี้มันไส้มากมันไส้มาก อ้าวคู่เรียกหาโอเค หาคู่ก่อนก็ได้ หุยตัวนั้นตัวใหญ่มาก แหมจุบปากทีเดียวนี่ท้องเลยเหรอ <laughs> โอ้อะไรจะขนาดนั้น อันนี้ มันดีกว่านี่หว่าใช่ไหม ว่องไวกว่าเดี๋ยวผมต้องปรับแต่งอะเอาอันนี้ออกก่อนนะ ก็อันนี้ใส่คือมันจะมีจำกัดตรงที่ว่า cell อะถ้าเราใส่เยอะเกินมันก็จะเต็มอะมันมีเต็มด้วย โอเคเคลื่อนที่ว่องไวอันนี้ติดเพิ่มได้ไหมอยากติดเพิ่มมากเลยเพราะว่า มัน อันนี้เหลืออันเดียวได้ไหมเหลืออันเดียวแล้วก็ขยับอันนี้มาโอเคแล้วก็ติดหนามเพิ่มอะ ติดเพิ่มที่ตรงนี้แล้วกัน โอเค ติดเพิ่มโอ้โหหมดแล้วเต็มแล้วไม่ได้แล้วอะ โอเคไว้อย่างนี้หน่อยแล้วกัน มา ลุย มีวิวัฒนาการนะ เติบโตขึ้นอีกขั้นโอ้โหเคลื่อนที่ว่องไวขึ้นไหม ไวปะวะ ไวก็ไวนิดเดียวอะ <laughs> มันไม่ได้ไวไวอยู่ไวอยู่โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ปากใหญ่มากปากมันใหญ่มากอะจิ้มหน่อยจิ้มจิ้มโอ้ยทำไมจิ้มไม่โดนเลยวะโอ้โหมันสปีดมากเลยอะ โห เราทำไมยิ่งโตยิ่งใช้ชีวิตอยู่ยากอะยิ่งใช้ชีวิตลำบากอะเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรนี่คือไอ้นี่หรือเปล่าโอ้โห นี่ไงโอ้โหโดนโอ้โห ไปไปไป ขอกินหน่อยเติมเลือดกินเพื่อเติมเลือดโอ้โหมันตาม โอ้ยตัวนี้มันตามอะมันอยากมีเหลืองอะอยากมีโอ้ข้างหลังก็ไม่มีหนามเลยว่ะมีแต่ด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ย โอ้ยตัวนี้มันจัดการยากอะหนามมันอยู่รอบตัวเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราหาเหยื่อที่มันน่าจะจัดการง่ายๆเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้อะ <laughs> อย่างเช่นตัวนี้ <laughs> มากินหน่อย กิน เพิ่มเลือดอาจจะดูโหดร้ายนะ <laughs> แต่เกมมันน่ารักนะ <laughs> เกมมันน่ารักนะแต่เราเล่นเป็นสายนักล่าเงี้ยโอ้โหอย่าสิครับกำลังเติบโตอยู่เนี่ยอยากลองของเหรออยากลองของเหรอตัวใหญ่แล้วนะตัวใหญ่แล้วนะ อยากลองของใช่ไหม ไม่นี่ โอเค เอาคิดว่าเนื้อ โอเคไปต่ออะ กินหน่อยปลาใหญ่ล่าปลาเล็กเนี่ยวัฏจักรชีวิตอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหเราเข้าขั้น พอที่จะสู้ได้กับตัวนี้แล้วนะแต่ว่า ไว้ก่อนแล้วกันนะไว้ก่อนเอ้ยสู้เลยไหมสู้เลยไหมสู้เลย ปากเพิ่งบอกว่าไว้ก่อนนี่หว่า <laughs> ขอกินหน่อย ไม่ไหวเว้ย จิ้มได้เลยได้เลยที่จะมาโอ้โหไม่ไหววะ อุ้ยมันไวมากอะมันว่ายไวมากพอตัวใหญ่แล้วว่ายไวเหรอโอ้โหดูตัวข้างล่างเลยเนี่ย ตัวแดงนี่ ถ้าเจอนี่จุงแน่นอนไม่เหลือขี้ หรือภาพมันขยายวะจริงๆมันอาจจะตัวเล็กก็ได้แต่ภาพขยายใช่ไหม กินหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟไฟไฟช็อต ไอ้นี่กินจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยแหมหนีเลยหนีเลยแน่จริงมาสิ โอ้โหโดนจากข้างหลังชอบเข้าข้างหลังเหรอไม่ได้วะโอ้โหเอ้ยอย่าทำกับสปีชีส์เดียวกันนี่ โอเคตัวอื่นก็ได้วะแหม เรื่องมากจริง โหตัวนี้ไม่อยากเข้าใกล้เลยอ่ะมันช็อตนะ มันน่าจะเป็นปลาหลอดไฟนะ <laughs> ปลาหลอดไฟมีด้วยเหรอวะเวน โอเคไปต่อฮะเรานักล่าเราก็ต้อง อย่างเงี้ยใจเย็นนะต้องใจเย็นเฮ้ยอะไรวะกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ย โอ้จะตายอยู่แล้วเอ้ยขอกินหน่อย ขอกินหน่อย โอ้ขอเติมเลือดหน่อยเลือดจะหมดแล้วเนี่ยขอเติมเลือดหน่อยโอ้ โห โอ้ ยาโอ้โหเร็ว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 ดิเร็ว เร็วเร็วว่ายหน่อยว่ายหน่อย ทำไมกู up speed มาแล้วทำไมมันยังช้าอยู่วะเนี่ยเวน ใจเย็นดิโอ้เราเพิ่งเติบโตเองเนี่ยยังน้องใหม่อยู่เลย ค่อยๆฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ชีวิต ค่อยๆพัฒนาไปฮะ เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด ไปฮะ เติมใกล้แล้วฮะใกล้จะเต็มหลอดแล้วโหนี่ตัวใหญ่มากโอ้โหเดี๋ยวก่อนเธอเดี๋ยวก่อนไอสี่ตาเดี๋ยวก่อน อย่าให้เราเติบโตขึ้นนะจิ้มซะหน่อยไหนๆก็ผ่านแล้ว <laughs> ผ่านยังจะไปจิ้มกูอีกเวน โอเค โอ้โหตัวหลอดไฟเอาไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะ ไว้ก่อนเฮ้ยโอ้โหเพื่อนโดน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  ลุง อย่ามาทำเพื่อนเราสปีชีส์เดียวกันเราจะไม่ทำร้ายกันนะ เกี่ยวด้วยเหรอวะไปเอาความเชื่อแบบ ไปเอาความเชื่อแบบนี้มาจากไหน โอ้โหพวกสัตว์กินพืชนะสัตว์กินพืชอ่อนแอพวกอ่อนแอ พวกอ่อนแออ่อนแอต้องโดนล่าอ่อนแอ ใจร้ายมากอ่อนแอต้องโดนล่าโอ้ยอย่า โอ้ข้างหลังไม่มีอาวุธป้องกันอะไรเลยอ่ะโอ้โห โอเคนี่มีเนื้อมีเนื้อโอ้โหทำไมมันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกเหรอโอ้ยอย่า ใจเย็นพวก เราเป็นมิตรนะเราแค่กินเนื้อ <laughs> สัตว์กินเนื้อนี่เป็นมิตรเหรอวะ กินหน่อยขอกินหน่อยแหมตอนแรกยังตัวเล็กอยู่เลยนะยังไล่งับเราอยู่เลยนะแม่โอ้โหตัวเล็กไอตัวเล็ก ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย โหดแล้วโหดแล้วไอ้นี่สัตว์กินพืชนะสัตว์กินพืชต้องล่าต้องล่า โอเคฮะกิน รู้สึกใจร้ายไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกเป็นสัตว์กินพืชแล้วใจร้ายยังไงเอ้ยไม่ใช่กินเนื้อดิ นี่ผมยังไม่เจอไอ้นี่แล้วนะไอ้อะไรนะ พวกอุปกรณ์ชิ้นส่วน cell อะที่จะหาเพื่อปลดล็อกอะอุ๊ย โอเคเรียกหาคู่ก่อนนะ โอ้โหไอตัวนี้อุ้ยมันล่าเราว่ะมันล่าเราไอตัวนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าดิโอ้ยตัวนี้มันจุดแข็งอยู่ที่ปากอะถ้าด้านข้างก็ หันด้านข้างแล้วทิมด้านข้างด้านข้างมาจุดอ่อนอยู่ด้านข้างไอ้นี่อุ้ยจุดโอ้โห สู้สู้โอ้ไอเวนชิบหายกูสู้ไม่ได้ เซ็งมากอะ โอเคเรียกหาคู่ก่อนแล้วกัน โอเค มาแล้วจ้า จุ๊บจุ๊บโอเคจุ๊บแล้วเต้นโชว์แล้วก็ท้องใช่ไหม มันผสมพันธุ์กันยังไงของมันวะนะ โอเคฮะได้ อ๋อมีพ่นพิษได้ฮะ ตอนนี้ผม พ่นพิษก็ดีนะเอาปล่อยไว้หลังอะ ไว้ที่หลังอย่างเงี้ยแล้ว เวลาถ้ามันไล่หลังเรามาใช่ไหม มันจะได้โดนพิษเรา เอางั้นแล้วกันเอางั้นแล้วกัน โอเคฮะนี่เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ลูกตานี้เอามาไว้ข้างหน้าเออ อยู่ข้างหลังแม่ง ตลก มีตาเดียวได้ไหมอยู่ตรงกลางเลยอะ ไม่ได้เหรอวะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะ เต็มหมดละโอเค เติบโตเติบโตอะไรล่ะเกิด โอเคเนี่ยมันจะเป็นพิษข้างหลังเนี่ยเวลาถ้าสมมติมันไล่หลังเรามาใช่ไหมมันจะได้โดนพิษนะ เราเพราะเรามีอาวุธตอนนี้ด้านหน้ากับด้านข้างแล้ว มาไล่เราไหมจะอุ้ยตัวนี้ไล่อุ้ยตัวอุ้ยมันใหญ่เกิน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 ไม่ไหวไม่ไหวอย่าโอ้มันใหญ่เกินเฮ้ยทำไมเอ้ยมันโดนพิษแล้วมันเลือดมันลดมั้งเบอร์เนี่ย โอ้โหโอ้ย เวน เพิ่งเกิดได้แป๊บเดียว โดนละ โอ้มันโดนพิษเราไม่เป็นไรเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ ซวยมากเลยฮะตายไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยกู ล่าตัวนี้แล้วกันมันไม่มีอาวุธอะไรเลยโอ้โหแต่เลือดมันเยอะมากอะเลือดมันเยอะมาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ายช้าใช่ไหมตัวใหญ่ว่ายช้าใช่ไหมโอ้โหแต่เลือดมันเยอะมากเลยว่ะ โอ้โห โอ้ยด้านข้างไม่เอาปากเยอะมาก จิ้ม โหโอ้โหอยู่ดีก็ได้มาแบบโดยบังเอิญ โดนโดนโดน อ้าว อ้าวเนื้อ โอ้โหเลือดโอ้เอาดิเอาดิเอาดิทั้งหน้าทั้งหลังเราอาวุธครบมือ ครบทั้งหน้าทั้งหลังมา นะอาวุธอยู่รอบด้านเลยตอนนี้ บอกเลยว่าถ้าตัวเท่าๆกันนี่เอาอยู่อะ กินกิน โอเค ขย้ำขย้ำโอเคเดี๋ยวใกล้จะเต็มหลอดแล้วฮะหลอดวิวัฒนาการโอ๊ยไม่ไหวเว้ยตัวเนี้ยหนาแม่งเยอะเกิน โอเคเราไปล่าตัวอื่นก็ได้ ไม่เอาแล้วก็ได้ มีตัวไหนไหมไม่เอาตัวนี้ดิ เอาเนี่ย โอเค โหเติบโตเติบโต ตัวไหนตัวนี้ล่าง่ายตัวนี้ โหครึ่งหลอด โอ้ยตัวนี้ล่าง่ายอะมันไม่มีอาวุธอะไรเลยมันเป็นสัตว์กินพืชด้วยฮะ โอ้โหพอ มาคือจะสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ อย่ากินเนื้อเราไอเด็กน้อย กินเด็กกินเด็ก กินเด็กอะ มาให้กินหน่อยเด็กน้อย กินเด็กแล้วเป็นอมตะใช่ไหมไม่เกี่ยวปะ โอเค เอาโหตัวนี้ก็จุดอ่อนก็อยู่ด้านข้างอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยข้างหลังน่าจะเป็นสปีดมันนะ กินหน่อยขอกินหน่อยตัวโตกินหน่อย กินหน่อย ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มเดี๋ยวเอาให้เต็มนะ ตรงไหนมาโอ้มีตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กจะไปไหน เฮ้ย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 ตัวนี้นี่ อ๋ออันนี้สปีชีส์เดียวกันนะเราจะไม่เบียดเบียนกัน <laughs> มานี่หน่อย มานี่หน่อยมาเป็นอาหารของนักล่าซะดีๆ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กจะไปไหนจ๊ะกิน อุ๊ยโหฆ่าเพื่อนเราขอกินเนื้อเพื่อนเราแล้วกันโอ้โห นี่ทำไมกูเป็นคนงี้เนี่ย อุ๊ย โอ้โหมีวิวัฒนาการนะ มีสมองขึ้นมาแล้วเยี่ยมมากเผ่าพันธุ์ของคุณ มีสติปัญญาขึ้นมาแล้วฮะ แหล่งน้ำเล็กเกินไปละโอเคเราจะขึ้นบกกันแล้วนะ นี่อันนี้เป็น อ๋อ บันทึกวิวัฒนาการ โหผมตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคฮะ ไปต่อ ขึ้นสู่พื้นผิวแล้ว จากสัตว์น้ำกลายเป็น สัตว์บกแล้ว เอาขาแบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยไหมขาใหญ่แข็งแรงหน่อยเฮ้ย เอาตามาอยู่ข้างหน้า โอเค พิษนี่มันยังจำเป็นอยู่ป่าวะเนี่ย แต่หนามนี่ยังจำเป็นอยู่นะยังต้องใช้อยู่ ไอ้เคลื่อนที่ว่องไวนี่ผมว่าคงไม่ต้องแล้วมั้ง เพราะว่าอยู่บนบกแล้วมันเน้นขาแล้วนี่ใช่ไหม มันเน้นแบบขาแล้วมันไม่ได้อะไรแล้ว นี่มีหางหน่อยได้ไหม อ้าวลงไงวะเอาลงงี้เหรอลงทื่อๆอย่างนี้เลยอย่างนี้แล้วกัน มีหางหน่อย หางยาวไปวะ ขาเหยียบอ่ะ ขาเหยียบมานี่หน่อยโอเค โอเคอย่างนี้ได้ไหมยังไงวะ น่าตลกมากเลย อันนี้ลูกตาการมองเห็น อาวุธนี่ พิษนี่น่าจะต้องใช้อยู่มั้ง เอาไว้ตรงหางก็ได้นะ พิษสอง กระปุกตรงเนี้ย โอเคเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้ที่หางได้ดีไหม แล้วก็มีที่ตัวตรงเนี้ย อ๋อมีปรับอย่างนี้ได้ด้วย โอเคฮะ ถ้าใส่อันนี้ไปด้วยนี่จะเป็นอะไรไหม อ๋อไม่ได้เหรออ๋อใส่ไม่ได้อะ เอาใส่ได้เหรอ คือมันจะได้กินได้ทั้งพืชแล้วก็ เนื้อสัตว์นะฮะเพราะว่าบางทีคือ อย่างเวลาเราขึ้นบกอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะยากกว่า อยู่ในน้ำอะโอเคอย่างนี้ก็ได้ กินได้ทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็พืชนะโอเคเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค บายขึ้นบกกัน โอ้โหมีโรคติดต่อด้วยเหรอเนี่ย โอเคขึ้นมาบนบกแล้วฮะ <laughs> โอ้ดูมันร้อง โอ้โห เรียกพวก อ๋อ น่ารักมากอะ เยี่ยมยอด โอเคตอนนี้เรามาอยู่บนบกแล้วนะใช้ชีวิตอยู่บนบกแล้ว โอเคแถบความก้าวหน้าอยู่ตรงนี้ เพิ่มระดับความก้าวหน้าโดยสานสัมพันธ์กับสายพันธุ์อื่นหรือกำจัดพวกมันให้สูญสิ้นอ๋อแน่นอนอยู่แล้วฮะ เรามันสายอะไร <laughs> คุณสาย โอเค คือถ้าตามสไตล์ผมนะผมจะ ผูกสัมพันธ์ก่อนถ้าผูกสัมพันธ์ติดนี่ก็โอเคอะแต่ถ้าผูกสัมพันธ์ไม่ติดนี่ ฆ่าทิ้งอะ <laughs> โอเคไว้เดี๋ยวเรามาเจอกัน part หน้าแล้วกันนะโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ